สบายดีท่านผู้ชม ตอนนี้ข้าพเจ้าเดินทางออกจากอุดร เข้ามา หนองคายเนาะ ใกล้จะฮอดตัวเมืองหนองคายแล้ว เข้ามาหนองคายแล้ว แต่ว่ายังบ่ ฮอดตัวเมืองเทื่อ ยังอยู่เขตหนองคายอยู่เนาะ ท่านผู้ชมได้เบิ่งไปนำกัน ตอนนี้เวลาบ่ายโมง 1 เนาะ ของวันที่ 25 เดือนเมษา ปี 2021 เข้ามาเวียกงานหน่อยหนึ่งที่จังหวัดหนองคายเนาะ ท่านผู้ชมเนาะ ข้างหน้ามีป้ายบอกว่า สะพานมิตรภาพไทยลาว เนาะ อนุสาวรีย์ปราบฮ้อ แล้วก็ หินหมากเป้ง วัดหินหมากเป้ง มัน ไปเนาะ หินหมากเป้งต้องเลี้ยวซ้าย ต่อไปพุ้นแหละ อันนี้ใกล้สิฮอดบ่อนด่านตรวจ อันนั้นน่ะ ตรวจเนาะ ด่านตรวจของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ว่าแม่น นี่เพิ่นก็เฮ็ดไว้ แล่นได้แต่เลนเดียว นานๆ โดดๆ เพิ่นก็ตรวจเทื่อนึงเนาะ แต่ว่าเราก็ต้องได้แล่นเลนเดียว เพื่อรักษามารยาท เพื่อให้แล่นช้าๆ อยู่ซ้ายมือเพิ่นมันเฮ็ดบุกเบิก จักเฮ็ดหยังบ่ นี่สิเฮ็ดโรงงานเฮ็ดหยัง เนี่ย แปนเอิดเติด ซ้ายมือทางสูง บ่มีการขยับขยาย มีการพัฒนา เนาะ ตัวเมืองหนองคายก็ได้ ข้าพเจ้าสิไปซื่อ เพื่อไปหนองคาย คันเลี้ยวซ้ายจะไปท่าบ่อ ไปจังหวัดเลย เนาะ สามารถไปได้ฮอดพุ้นแหละ อันนั้นเชียงคานหยังพุ้นแหละ ได้สบายสบาย เลาะตามถนนแคมแม่น้ำของเนาะ โอ้ย ทิวทัศน์สวยงาม สวยงาม ผู้ใดไปเชียงคานตามเส้นทางโตสีแซกซ้ายมือนี่นะ โอ้ย งามหลายเส้นทาง อันน่ะ เส้นทางเพิ่นก็สะดวกสบาย เนาะ บางบ่อนก็สี่เลน ก็สี่เลนเป็นจำนวนหลาย มันก็กำลังปรับปรุงปรับแปลง เนาะ สองเลนก็มีเนาะ แต่ว่าเส้นทางก็ถือว่า อันอัสฟาลต์คอนกรีตหมดเนาะ บางบ่อนก็เป็นคอนกรีต บ่อนเป็นในเมือง ในเมืองก็เป็นคอนกรีต เนาะ สี่เลน หกเลนพุ้นก็มี แปดเลนพุ้นก็มี คันอยู่ในเมือง เห็นบ่ เลี้ยวซ้ายไปแม่นไปท่าบ่อ ศรีเชียงใหม่ เชียงคาน จังหวัดเลยเนาะ ได้สบายๆ หนทางสะดวกสบายเด้อท่านผู้ชม ไปซื่อนี่จะไปในเมืองหนองคาย อันนี้สี่แยกหนองสองห้องท่านผู้ชม เบิ่งไปเบิ่งไป เขาเจ้าก็มาเรื่อยๆ ก็มาอัปเดตให้เบิ่ง ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเรื่อยๆ เพราะว่าถนนหนทางมันมีการขยับขยาย มีการปลวกแปงอยู่ข้างหน้านี่ เพิ่นเฮ็ดทางยกระดับเนาะ ยกระดับทางเลี่ยงเมือง ข้ามรางรถไฟเนาะ ก็มีทางยกระดับเพื่อไปสะพานมิตรภาพเนาะ ลาวไทย เบื้องซ้ายเนาะ หันเบื้องขวาจะไปจังหวัดบึงกาฬ แม่นทางยกระดับ ถือว่าเป็นโครงการใหญ่สมควร แม่นยกระดับอันหลักเพิ่นน่ะ แม่นยกระดับเพื่อข้ามรางรถไฟหั้นแหละเนาะ แล้วก็สิไปบึงกาฬหั้นก็ต้องได้ยกระดับข้ามอันนั้น ทางอันมิตรภาพทางหลวงหมายเลข 2 นี้ เพื่อบ่ให้มีสี่แยก เพื่อบ่ให้มีไฟแดงเนาะ ให้มันได้ไปเลยเนาะท่านผู้ชม เอาเบิ่งไปเบิ่งไปท่านผู้ชมเด้อ เดี๋ยวจักหน่อยก็สิเห็นแล้ว โครงการก่อสร้างเนาะ ทางเลี่ยงเมืองหนองคายเนาะ เส้นทางยกระดับเนาะ ซ้ายมือจะแม่นไปยกระดับไปขัวมิตรภาพลาวไทย ขวามือจะไปจังหวัดบึงกาฬ ตรงไปจะไปในเมืองหนองคายเด้อท่านผู้ชมเด้อ เบิ่งไปเบิ่งไป นี่ได้เขตก่อสร้างแล้วนี่นะ สีแดงๆ เพิ่นติดป้ายไว้นี่นะ ในช่วงเขตก่อสร้าง บอกว่าอีก 1 กิโลเมตรนี่แม่นบ่อนก่อสร้างแท้ๆ อันนี้เพิ่นให้ขีดไว้ว่าให้ระมัดระวังในเขตก่อสร้างนี้ เบิ่งไปเบิ่งไปเด้อท่านผู้ชม ข้าพเจ้าแล่นอยู่ถนนมิตรภาพทางหลวงหมายเลข 2 เด้อท่านผู้ชมเด้อ เบิ่งไป เพิ่นกำลังมีการเนาะ ก่อสร้างทางยกระดับนี่ โครงการก่อสร้างสะพานทางหลวง จุดเริ่มต้นโครงการนั่นนี่ เพิ่นให้แล่นช้าๆ เนาะ เฮาแล่นไวหลายก็ความปลอด มีเสี่ยงในความเสี่ยงสูงเนาะ เฮาแล่นช้าๆ ถือว่าเป็นมารยาทของเฮาอยู่ในช่วงเนาะ ระยะการก่อสร้างนี้ เบิ่งไป ไปเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่แหละเปลี่ยนแล้ว ทางหน้าเป็นสะพานกายถนนหันแม่นว่า อันน่ะไปซ้ายแล้วแม่นไปขัวมิตรภาพ เนาะ ลาวไทย ไปขวาล่ะแม่นไปจังหวัดบึงกาฬนะ เห็นบ่ เพิ่นก็เฮ็ดความคืบหน้าหลายแล้วเด้ เพิ่นก็เฮ็ดเนาะ เป็นทางยกระดับ หรือว่าสะพานข้ามทางนี่ อยากว่าแล้ว แล้วเพิ่นจึงค่อยเว้นให้มาเบื้องซ้าย แต่กี้เพิ่นเว้นให้ไปเบื้องขวา ซ้ายมือนี่มันไปสะพานมิตรภาพลาวไทยนี่ อันซื่อๆ นี่แม่นมาจากบึงกาฬเนาะ คันขวาเลยมันมาจากบึงกาฬไปสะพานมิตรภาพลาวไทย คันมาซ้ายละแม่นมาจากสะพานลาวไทยไปบึงกาฬเนาะ อันเห็นสะพานโค้งๆ ตัวนี้แหละแม่นจากอุดรสิโค้งไปหาเนาะ เส้นทางไปบึงกาฬนี่ เห็นทางหน้าเฮานี่แหละ ข้ามไปได้แล้วเด้ นี่ล่ะ ตัวนี้ล่ะที่เป็นไปบึงกาฬ จากอันอุดรไปบึงกาฬ นี่แหละหมดแล้วท่านผู้ชม เนาะ ให้ท่านผู้ชมได้อัปเดต ถือว่ามันอัปเดตหลายหลายแล้ว เขาเจ้าบ่ได้มา คือสิประมาณเดือนหนึ่งนี่แหละเนาะท่านผู้ชม ก็ถือว่าแล้วคืบหน้าไปหลายสมควรเนาะ โครงการมันจะสิ้นสุดลงในเดือนเท่าไหร่ก็เดือนกรกฎาปีหน้าเนาะ ปีหน้าเด้อ บ่ปีนี้เด้อ ปี 2023 พุ้นแหละเนาะ แต่ว่าข้าพเจ้าคิดว่าต้นปีหน้าก็สิสำเร็จ ก็สิได้ลองแล่นหั้นแหละเนาะ เพิ่นก็สิเฮ็ดให้มันแล้วก่อนสัญญาหั้นแหละเนาะ ต้นปีหน้าก็คือสิได้เฮ็ด คือสิแล้ว คือสิได้แล่นเนาะ ซาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดนี่นะ เคี่ยวขึ้นเคี่ยวเฮ็ดอย่างเอาใจใส่เด้อท่านผู้ชมเด้อ ทางหน้านี่แม่น ขวามือแม่นห้างสรรพสินค้าแมคโคร ซ้ายมือแม่นห้างขายเครื่องก่อสร้างโครบอน โครบอนท่านผู้ชม นี่ล่ะ มุ่งหน้าเข้าไปในเมืองหนองคายท่านผู้ชม เบิ่งไปเบิ่งไปเด้อ เบิ่งไปเด้อท่านผู้ชมเด้อ แมคโคร โครบอล ซ้ายขวา เดินไปท่านผู้ชม เส้นทางเพิ่นก็ โอ้ย หกเลนกว้างใหญ่ไพศาลเนาะ ปูด้วยอัสฟาลต์คอนกรีต ถือว่าได้มาตรฐานสากลเนาะ เบิ่งไปเบิ่งไปท่านผู้ชม นี่แหละ ทางที่ว่าได้มาตรฐานสมควรแล้ว จังหวัดหนองคายเฮานี่ สิว่าจังหวัดชายแดน แต่ว่าจะเป็นจังหวัดที่มีการเติบใหญ่ขยายตัวไววาสมควรใดท่านผู้ชม เพราะว่าเนาะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้กับนครหลวงเวียงจันทน์เด้ อันน่ะ เศรษฐกิจต่างๆ ก็ชาว สปป. ลาวก็มีการเดินทางก่อนโควิดเนาะ มีการเดินทางเข้ามาจับจ่ายใช้สอยอยู่หนองคาย อยู่อุดรนี่เป็นส่วนใหญ่เนาะ แต่ว่าช่วงโควิดนี่ก็ถือว่ามาบ่ได้ ย้อนสถานการณ์การระบาดโควิด-19 ชายแดนมีการเข้มงวดเนาะ มีการมาตรการ สิเข้ามาก็ต้องได้เนาะ เสียค่ากวดค่านั้นหลาย ค่ากวดอันโควิด โควิด ให้มันเบิดเงินเถิน แต่ละคนต้องเบิดเป็น 3-4 หมื่นบาทเนาะ ค่อยสิได้เข้ามาเนาะ ก็เฮ็ดให้มันสิ้นเปลืองต่ออันนั้นเนาะ ต่อชาว สปป. ลาว ก็คือชาวไทยสิข้ามไปก็ได้เสียคือกันเนาะ นี่นะ บัดนี้มาเพิ่นก็เริ่มสิผ่อนผันไปแล้ว ก็สิไคไปไคไปเนาะ ท่านผู้ชมเนาะ ข้าพเจ้าก็สิยุติคลิปไว้เท่านี้ก่อน ขอให้ท่านจงพากันโชคดี โชคดี ข้าพเจ้าก็สิไปเวียกไปงานก่อนเนาะ โชคดีหมดทุกคนเด้อ ท่านผู้ชมเด้อ